น้ำถือเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต ThaiWater คลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ เว็บไซต์ติดตามสถานการณ์น้ำ โดยสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน หรือ สสน ใช้ข้อมูลจากระบบคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ รวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า ห้าสิบ หน่วยงาน ให้บริการด้วยข้อมูลเชิงลึกตั้งแต่ระดับภูมิภาคถึงระดับจังหวัดแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ ทั้งการติดตามสถานการณ์น้ำและการติดตามสภาพอากาศ แสดงแผนที่ฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย้อนหลัง ระบุข้อมูลปริมาณฝนตามพื้นที่ เจาะลึกสถานการณ์น้ำ ไม่ว่าจะเป็น อ่างเก็บน้ำ ค้นหาตามพื้นที่ ขนาด และข้อมูลย้อนหลัง ระดับน้ำที่ประตูระบายน้ำ และฝาย ค้นหาได้ทั้งในระดับจังหวัดและลุ่มน้ำ คุณภาพน้ำ ความเค็ม ความเป็นกรด ด่าง และค่าออกซิเจนละลายน้ำ ระดับน้ำ กราฟระดับน้ำทุก สิบ นาที มีระดับตลิ่ง รวมถึงเปอร์เซ็นต์ความจุลำน้ำ สามารถใช้ติดตาม และระบุวิกฤตการณ์ได้ทันที ระบบ ซี ซี ที วี แบบเรียลไทม์ ระดับน้ำบริเวณปากแม่น้ำ ผังน้ำ แสดงสถานการณ์ลุ่มน้ำ และศักยภาพในการระบายน้ำในแต่ละพื้นที่ ปกป้องทุกชีวิตได้ทันท่วงที ด้วยระบบเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลัน ระบบคาดการณ์น้ำท่วม ระบบติดตามภัยแล้ง ติดตามสภาพอากาศ แสดงผลแบบเรียลไทม์ทุกหนึ่งชั่วโมง ในแต่ละพื้นที่ทุกภูมิภาค เจาะลึกกับข้อมูลด้านอากาศ ไม่ว่าจะเป็น แผนที่ลม แผนที่ความกดอากาศ ค่าความชื้น ทั้งในอากาศและดิน ภาพถ่ายจากดาวเทียม ระบุแผนที่เส้นทางพายุ ข้อมูลเรดาร์ แสดงพื้นที่เมฆฝนปกคลุม และระบุปริมาณน้ำฝน ข้อมูลทางทะเล คาดการณ์คลื่นลมในทะเล ทั้งหมดนี้ ThaiWater พร้อมเป็นศูนย์กลางข้อมูลด้านทรัพยากรน้ำ เพื่อนำข้อมูลไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยั่งยืน ThaiWater ติดตามสถานการณ์น้ำได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยวอเตอร์ ดอท เน็ต